สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์วันหยุดนะคะ ค่ะ วันนี้เป็นวันที่2นะคะ วันนี้นิดก็แนะนำบอนสี สวยๆมาฝากอีกแล้วนะคะ มาให้เลือกซื้อเลือกชมกันได้เลยค่ะ วันนี้มีฟอร์มกอด้วยนะคะ เลือกชมเลือกดูได้เลยนะคะ ว่าชอบต้นไหนฟอร์มไหนนะคะ ที่นานๆทีนิดลงคลิปเพราะว่าสวนไม้ที่นิดลงเป็นไม้ในสวนไม้ผ่า นิดทำเองนะคะ บางต้นเนาะไม่ค่อยได้ไป เอาข้างนอกเข้ามาเท่าไหร่นะคะ ค่ะก่อนอื่นนิดแจ้งการจัดส่งนะคะ นิดจัดส่งทางไปรษณีย์ EMS ให้นะคะค่าจัดส่งเหมา ถ้าแบบโอนที่50บาท ปลายทาง60บาทนะคะ รับกี่กระถางได้นะคะ โอน50บาท ปลายทาง60บาทนะคะ แล้วก็ช่องทางการติดต่อนี่จะขึ้นเบอร์โทรของนี่คือ 0613592244 นะคะ เบอร์โทรสามารถ add ไลน์ได้เลยค่ะ แล้วก็นี่จะขึ้น QR code ไลน์สามารถ add ไลน์สแกน ไลน์เพิ่มเพื่อนกันได้นะคะ เพื่อจะได้ เลือกดูต้นไม้ก่อนที่จะ F กันก็ได้นะคะ ค่ะมาดูกันค่ะ วันนี้ว่ามี ต้นไม้มีบอนสีอะไรมาฝากกันบ้างนะคะ เริ่มที่นี่เลยค่ะ ฟอร์มสวยๆเลยนะคะ อันนี้ นี่เลยนะคะ นี่น้องชื่อจอมทัพนะคะ ใบใหญ่นะคะ เห็นไหมนี่เลยใหญ่กว่าฝ่ามือนิด แข็งแรงค่ะ อันนี้ไม้นอกตู้เนาะจอมทัพ นี่เลยนะคะ ฟอร์มสวยๆเลย เนาะนี่ถ่ายแบบนี้เนาะ นี่นะคะ จอมทัพ นี่เลยนะคะ จอมทัพนี่ปล่อยในราคากระถางละ400 บาทนะคะ น้องคือจอมทัพนะคะ ไม้นี่เลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ ไม้แข็งแรงก้านใหญ่เลยนะคะ จอมทัพนะคะ นี่เลย400 บาทนะคะ อยู่ในกระถาง8 นิ้วนะคะ นี่นะคะ กระถางละ400 บาทเลยนะคะ จอมทัพค่ะ นี่เลย ค่ะ ต่อไป เป็นกระถางที่2นะคะ ฟอร์มกอสวยๆเลย อันนี้ดูนะคะ สวยมาก นี่เลยนะคะ ดูหน่อ อันนี้เป็นไม้จอมนะคะ แล้วก็เขาจะแตกหน่อออกมาเห็นไหมคะ เมืองเชียงใหม่นะคะ ฟอร์มนี้เมืองเชียงใหม่ สวยๆ นี่เลยค่ะ สวยมาก นี่เลยนะคะ นี่เลย สีสดใสเชียวค่ะเมืองเชียงใหม่นะคะอันนี้ ตับจังหวัดเราเนาะเมืองเชียงใหม่ค่ะ นี่เลยสวยๆเลยนะคะ นี่เลยใบขนาดนี้แล้วนะคะ เมืองเชียงใหม่ นี่นะคะดูลำต้น หลอดใหม่ที่กำลังออกก็ออกมานะคะอยู่ในกระถาง8นิ้วเช่นเดียวกันนะคะ เมืองเชียงใหม่ ฟอร์มสวยมากเลยค่ะลูกใบดกลูกดกฟอร์มสวยจริงๆเลยนะคะ นี่เลยเมืองเชียงใหม่ นี่เลยน่าจะมีหัวค่ะผ่านแต่เดือน9เดือนที่แล้วแล้วนะคะอันนี้ไปทำจำนวนได้เลยค่ะแล้วก็แตกหน่อมาเยอะเลยนะคะเห็นไหมคะ นี่เลยเมืองเชียงใหม่กระถาง8นิ้ว กระถางละ500บาทนะคะฟอร์มสวยๆเลยค่ะ500บาทเลยค่ะเมืองเชียงใหม่นะคะ นี่เลยสวยๆเลยนะคะเมืองเชียงใหม่500บาทค่ะ กระถางที่2นี่เลยนะคะ น้องชื่ออะไรนะ เนี่ยลืมชื่ออีกแล้วไหมคะลืมชื่อ นี่เลยนะคะฟอร์มนี้ ติดอยู่ตรงที่ปากนี่เอง นี่เลย สวยๆเลยนะคะฟอร์มนี้ก็สวยค่ะนี่นะคะอันนี้ไม้นอกตู้นะคะอันนี้ก็ไม้นอกตู้ส่วนมากถ้าเป็นฟอร์มกอนี่เลี้ยงนอกตู้ค่ะ ช่วงนี้บอนนอกตู้จะสวยๆทั้งนั้นเลยนี่นะคะดูหน่อดูใบนะคะ นี่นะคะ ติดตรงที่ปากเอาเลยค่ะถ้าชอบนี่นะคะกระถางที่3นี่เลยนะคะฟอร์มสวยๆนี่เลยกระถาง8นิ้วเช่นเดียวกันนะคะ นี่เลย อันนี้นี่ปล่อยที่300บาทนะคะ นี่นะคะดูชอบใจก็บอกนี้นะคะกระถางที่3นี่เลยค่ะ300บาทนะคะกระถางนี้ นี่ให้ในราคาที่300บาทเลยค่ะนี่เลยนะคะ อยู่ในกระถาง8นิ้วเช่นกันพอดีดินมันยุบก็เลยเอาใบมะขาม โปะหน้าไว้ให้นะคะทำ นี่เลยค่ะ ฟอร์มสวยมากเลยนะคะ นี่เลย หน่อกำลังออกเต็มเลยค่ะ อันนี้ไม้ยังไม่เคยผ่านะคะน่าจะมีหัวแตกลูกแตกหน่อเต็มเลยค่ะ300บาทเท่านั้นนะคะกระถางนี้ นี่เลยนะคะสวยๆเลยค่ะ ต่อไปกระถางที่4นะคะ อันนี้มากมายเลยค่ะไม่รู้ว่านิดใส่อะไรลงไปบ้าง มีทั้งเงาะถอดรูป อันนี้อะไรเอ่ย เหมือนเพชรพันล้านหรือฮกหลงนะเนี่ย อันนี้ค่ะ ไม่ใช่เพชรสิน่าจะเป็นตระกูลฮกหลงนั่นแหละค่ะนี่นะคะ มีนี่ด้วย มีเงาะถอดรูปด้วย มีฮกหลงด้วยค่ะนี่นะคะ เห็นไหมกำลังเริ่มกัดสี นี่เลยดูนะคะ ดูหลอดดูฟอร์มเขานะคะ แน่นเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ นี่เลย อันนี้ก็ไม้นอกตู้นะคะ มีหลายสายพันธุ์เลยค่ะ อันนี้ใครที่ชอบนะคะคะกันไป ฟอร์มใหญ่ๆสวยๆเลยนะคะ นี่เลยนะคะ นี่เลย นี่นะคะกำลังแตกหน่อออกมานะคะ นี่ให้ดูนะคะ นี่เลยนะคะ เจ้าเงาะถอดรูปนะคะ เห็นไหม มีฮกหลงด้วยนะคะ นี่เลยฟอร์มสวยๆอันนี้นิดไม่มั่นใจว่าชื่ออะไรนะคะ เนี่ยค่ะ น้อง พอดีเบียดกันขึ้นมาในนี้ นี่ไม้นอกตู้เช่นเดียวกันนะคะ ถางที่4นะคะ อันนี้ ในราคาอันนี้400 บาทนะคะ นี่ขอที่400 บาทค่ะ นี่เลยนะคะ ต่อไป อันนี้คือ หนุมานอมพระพาเลยนะคะ น้องชื่อหนุมานอมพระพานะคะ นี่เลย ฟอร์มสวยๆเลยนะคะ ไม้ ไม่ อันนี้ไม้ อยู่นอกตู้เช่นเดียวกันนะคะ ยังไม่ได้ผ่านะคะ ยังไม่ได้ทำจำนวนเลย มีหัวแน่นอนเลยค่ะ น้องแข็งแรงดีนี่หลอดใหม่เลยนะคะ นี่นะคะ หนูหลอดใหม่กำลัง เดี๋ยวนิดเอาหญ้าออก นี่นะคะ หลอดใหม่เขา นี่เลย ใบใหญ่ต้องใช้ไม้ค้ำเลยนะคะ นี่ น้องชื่อหนุมานอมพระพา มีหูใต้ใบนะคะพวกนี้น้องจะมีหูใต้ใบนะคะ สวยมากนี่เลยนะคะ นี่เลยฟอร์มสวยๆเลยนะคะหนุมานอมพระพาค่ะ นี่ อันนี้มีหัวทำจำนวนหรือว่าจะไปขยายพันธุ์ได้เลยนะคะหนุมานอมพระพา นี่เลยค่ะตับหนุมานนะคะ เรามีนะคะ นี่เลย นี่ให้ในราคากระถางที่500 บาทนะคะ หนุมานอมพระพา ค่ะ กระฟอร์มก็จะมีประมาณนี้นะคะ นี่เลยหนุมานอมพระพานะคะ500 บาทค่ะ อยู่ในกระถาง10กระถาง8 นิ้วเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ เยอะเลยค่ะ หนุมานอมพระพา500 บาทนะคะ นี่เลย แล้วก็มาต่อด้วยที่นี่เราราคาเบาๆเลยนะคะ อันนี้ เริ่มที่ต้นที่กระถางไหนดี กระถางนี้ก่อนนี่เลยนะคะธาตุบางแก้ว นี่เลย นี่ใส่ไว้สองต้นนะคะ50 บาทเลยค่ะพระธาตุบางแก้ว อันนี้มีพระธาตุบางแก้วกับลุงสุรีนะคะนี่ใส่ไว้2ต้นเลยหน้าสวยๆเลยไหมคะธาตุบางแก้วจำหน่ายในราคากระถางละ50 บาทเลยค่ะ ธาตุบางแก้วเนาะแล้วก็อันนี้มี2เลยค่ะพรหมพิมานแล้วก็ทรัพย์เจริญเห็นไหมคะนี่ใส่ไว้ในสองต้นเลยหนึ่งกระถางมี2อย่างเลยค่ะมีทรัพย์เจริญ แล้วก็พรหมพิมานนะคะ นี่เลยแข็งแรงติดดีทุกต้นนะคะ อันนี้นี่คิดไปในราคากระถางละ100 บาทค่ะพรหมพิมานกับทรัพย์เจริญนะคะ ถูกมากๆเลยนะคะทรัพย์เจริญสวยมากเลยค่ะ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะอันนี้ธาตุบางแก้ว50 บาทแล้วก็นิดมีมณีล้อมเพชรนี่เลยนะคะมณีล้อมเพชร แหงแดงแต่ว่าก็เริ่มด่างมานิดๆแล้วเห็นไหมคะติดด่างมาแล้ว มณีล้อมเพชรนะคะ นี่นะคะ มณีล้อมเพชร นี่เลยสะกิดด่างมาแล้วนะคะ นี่ปล่อยในราคาที่150 บาทนะคะมณีล้อมเพชรนี่นะคะ150 บาทค่ะน้องติดด่างมานะคะ นี่ให้ดูนะคะนี่เลย150 บาทค่ะมณีล้อมเพชร มาต่อด้วยที่ทรัพย์เจริญนี่เลยนะคะทรัพย์เจริญ หลอดใหม่มาแล้วอันนี้ทรัพย์เจริญนะคะ ใครที่ชอบบอนใบกลมชื่อมงคลนะคะ ทรัพย์เจริญมีอยู่2กระถางนะคะทรัพย์เจริญเห็นไหมคะหลอดใหม่มาแล้วรับรองแข็งแรงทุกต้นค่ะ ทรัพย์เจริญนี่นะคะกระถางที่1อันนี้กระถางที่2ทรัพย์เจริญนะคะ100 บาทเท่านั้นค่ะทรัพย์เจริญนะคะในกระถาง4นิ้วนี่ปล่อยในราคา100 บาทค่ะทรัพย์เจริญนะคะ100 บาท มาต่อด้วยที่ นี่เลยนะคะอะไรนะ อัปสรสวรรค์นะคะไหนมี2กระถางนะคะ อึ๊บนี่นะคะอัปสรสวรรค์นี่เลย กระถางที่1กระถางที่2อัปสรสวรรค์นะคะแข็งแรงกระถาง4นะคะ อัปสรสวรรค์ นี่เลยนะคะ90 บาทค่ะอัปสรสวรรค์นะคะมีอยู่2กระถางนะคะราคา90 บาทค่ะ กระถางละ90 บาทนะคะน้องแข็งแรงสวยฟอร์มสวยทุกต้นนะคะ กระถางละ90 บาทเลยค่ะอัปสรสวรรค์นะคะ อันนี้จะเป็น ชินบัญชรนะคะชินบัญชร 90 บาทค่ะ มาต่อด้วย หลงมาได้ไงนี่ พระนครนี่คือพระนครนะคะ มีอยู่กระถางเดียว นิดยังไม่ได้ทำจำนวนเลี้ยงนอกตู้ก็เลี้ยงยากอยู่หน่อยนะคะ พระนคร นี่เลยค่ะ พระนคร 50 บาทนะคะ รุ่งสุรี รุ่งสุรีฟอร์มสวยๆเลยนะคะ รุ่งสุรี กระถาง 4 นิ้ว 50 บาทค่ะ <coughs> จะมีกวนอิม กวนอิม 40 บาทนะคะ กวนอู ฟอร์มสวยๆเลยนะคะ กวนอู กวนอิม กวนอู นี่เลยนะคะสวยๆเลย กวนอูเรา 40 บาทนะคะ กวนอิม กวนอู 40 บาทเลยค่ะ นี่นะคะ กระถางละ 40 บาทนะคะ มาต่อด้วยที่สีปราด นี่เลยค่ะ กัดสีสวยๆเลยนะคะ สีปราด นี่เลย หน้าแดงมาแล้วนะคะ สีปราด ไปเปลี่ยนกระถาง อัพกระถาง 8 นิ้วได้เลยนะคะ สีปราด 50 บาทค่ะ พลัก นี่นะคะ มีหน่อละพลัก นี่เลย 50 บาทนะคะพลัก สบายนางฟ้า 50 บาทค่ะ สบายนางฟ้า อันนี้สีเทพารักษ์นะคะ สีเทพารักษ์ 70 บาทเลยค่ะ สีเทพารักษ์ 70 บาทนะคะ มาต่อด้วยที่ มหาเศรษฐี อันนี้มหาเศรษฐีนะคะ นี่เลยบนป้ายแล้วนะคะ มหาเศรษฐี 50 บาทค่ะ อันนี้นี่ก็ทำจำนวนเองนะคะ มหาเศรษฐี นี่นะคะ สวยๆเลยค่ะ กระถาง4นะคะ มหาเศรษฐี ในราคาที่ 50 บาทเลยนะคะ มีกระถางเดียวนะคะ ที่จริงนี่ก็มีจำนวนแต่ว่าน้องยังไม่โตนะคะ กระถางละ 50 บาทเลยค่ะ มหาเศรษฐีนะคะ นี่เลย มาต่อด้วยที่ ชายชน ชายชนก็ป้ายประมาณนี้นะคะ ชายชนมีอยู่กระถางเดียวนะคะ 50 บาทค่ะ ชายชน อันนี้เมืองเกาะเกร็ดนะคะ เมืองเกาะเกร็ด นี่น่าจะเป็นศิลาหุ้มทองติดด่างนิดๆมาด้วยค่ะ หนึ่งกระถางมี2ต้นนะคะอันนี้นิดใส่เอง โอ้ เห็นไหมคะ ด่างเหลืองมาแล้วอันนี้ เห็นไหมคะ อันนี้ศิลาหุ้มทองค่ะ เมืองเกาะเกร็ด กระถางนี้นี่ขอที่ 70 บาทนะคะ องค์หญิงทอฝันสวยๆเลยค่ะ ป้ายสวยมากเลยนะคะ องค์หญิงทอฝันนี่เลยนะคะ สวยมาก องค์หญิงทอฝันนะคะ องค์หญิงทอฝัน โอ้ สวยจริงๆค่ะ องค์หญิงทอฝัน นี่เลยนะคะ ไปในราคา100 บาทค่ะ องค์หญิงทอฝันนะคะ วันนี้นี่ปล่อยในราคา100 บาท ใครไม่รับนี่ก็โหเสียดายเลยนะคะ ป้ายสวยมากเลยค่ะ ในราคา100 บาทนะคะ องค์หญิงทอฝัน มีกระถางเดียวนะคะ อันนี้ มหาเศรษฐี น้องกระด่างมานะคะ มหาเศรษฐี50 บาทค่ะ มีอยู่2กระถางนะคะ นี่นะคะ กระถางละ50 บาทค่ะ มหาเศรษฐี อันนี้ นาง สุชาดา มาแยกหน่อนะคะ นางสุชาดา50 บาทนะคะ มีอยู่กระถางเดียว รวยล้นฟ้า นี่เลยนะคะ รวยล้นฟ้ากระถาง4 นิ้วนะคะหลอดใหม่มาแล้ว50 บาทค่ะ รวยล้นฟ้า มาต่อด้วยที่กำเนิดทรัพย์ นี่เลยนะคะกำเนิดทรัพย์สวยๆเลย ชื่อมงคลนะคะ หลอดใหม่มาแล้วเนาะ กำเนิดทรัพย์50 บาทค่ะ แล้วก็มณีล้อมเพชร แผงเขียวนะคะ อันนี้มณีล้อมเพชรเนาะ สายลุ้นก็ไปลุ้นนะคะมณีล้อมเพชร นี่เลยนะคะ มณีล้อมเพชร เห็นไหมสกิดมานิดๆมณีล้อมเพชรนี่นะคะ สกิดด่างมานิดๆเหมือนกันค่ะ ติดด่างมาเหมือนกันมณีล้อมเพชร นี่ขอที่100 บาทนะคะ กระถางนี้เนาะ ไซส์ใหญ่เลยค่ะมณีล้อมเพชร สายรุ้นไปลุ้นนะคะ ในราคา100 บาทนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ยังไงนี่ก็ขอฝาก กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้นิดทำคลิปต่อๆไปนะคะ ในการแล้วก็จะมีกำลังใจในการพัฒนาทำต้นไม้ไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ